せーの。
ละครสั้นเรื่อง
でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化。
คุณป้าใจร้าย
ละครเรื่องป้าใจร้าย เด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่าอาชื่อว่าพาย ชื่อว่า ชื่อว่า ชื่อว่าต้นอ้อไม่ใช่ชื่ออะไรนะ ชื่อว่า ชื่อว่าเงาะ เยเงาะ อะไรคะคุณป้า ดูหลานฉันหน่อยยีเงาะ หลานฉันอะ เดมาเดม เดดิม เดเฟสซี่มันใน ในเฟซน่ะมันมาในมิ้นมันมานางยายมิ้นน่ะมัน อย่ามาข้ามหัวฉันนะคะ ไปข้างนอกดีกว่า อุ้ย โอ้ยคุณพ่อมานี่ก็ดีเลยค่ะ หนูอยากมาที่นี่มากๆเลยมินชอบที่นี่ ที่จริงอ่ะมินชอบเล่น ที่นี่มากเลยนะ กระเป๋าอะไรเนี่ยมินเอามาเต็มเลย โอ้ มานี่สิ ฉันช่วยถือได้ไหมล่ะ อ่ะเอาไปทั้งสองใบเลยนะ ขี้เกียจฉันอยากไม่อยากถืออยู่แล้ว พ่อไม่ต้องถือไม่ต้องเชื่อเก็บมา พ่อเก็บไว้ ปะ มิ้นเธอได้โดนใช้เป็นลูก เธอเป็นลูกไม่ เอากระเป๋าเก็บให้ลูกฉันเลย เอาหวย เก็บไว้ในห้อง คุณพ่อไปหาคุณย่าเถอะค่ะ แกรีบถือไวๆเลยนะฉันจะไป คุณย่า ไปกันเถอะ โอเค ยีมิ้นต้องตามมาแน่ไปพ่อพาไป ตามมาเร็วๆเลยนะ แกเป็นไม่ใช่เพื่อนฉัน ไปเร็ว เร็วๆค่ะ คุณพ่อเลยเลย มิ้นไม่อยากถือแล้วนี่ อยู่บ้านหลังนี้อีกต่อไป อีมิ้นน่ะมันเป็นเด็ก อืม มิ้นต้องเป็นเด็กดีนะคะ ลิงเงาะต้องเก็บให้ด้วยนะสิ อืม โอเค บ้านฉัน หนูส่งยา เออ มา คุณพ่อคะนั่งเลย นั้น คุณประวัตินั่งเลยครับ พี่ประวัตินั่ง พ่อประวัตินั่ง อันนี้ มันก็ให้คุณลุงประวัติ เชิญเลยค่ะ คุณลุงประวัติ ลุงประวัติคือใจ เก็บของคุณย่าเดี๋ยวหนูไปส่งนะคะ ย่าจำบ้านแล้วเนี่ย อือหือ นี่เธอน่ะ ยืนเหม่ออะไร ไปของใช้ให้เก็บให้หน่อย ไปเก็บให้ของให้ฉันหน่อย เอาไปเก็บให้หน่อย ของไปเก็บให้หน่อย ป่ะ เลือกห้องก็แล้วกัน ห้องนี้น่ะ สวยก็สวยใหม่ด้วย นี่ก็เสื้อผ้าใครกันนะ ใส่ก็แล้วกัน ใส่สวยด้วย ใส่แล้วสวย พ่อฉันบอกว่า ใส่อะไรก็สวยไปหมด ฉันใส่อะไรก็สวยไปหมด ฉันใส่ ฉันใส่อะไรก็สวยไปหมด ดูสิ เป็นยังไงล่ะ สวยก็สวย ใส่แล้วสวยด้วย พ่อ พ่อ ดูชุดนี้ พ่อคะ เห็นไหม มันคือกระโปรง น่ารักไหมล่ะคะ อุ้ยสวย นี่มิ้น นี่ชุดเรานะ แม่พ่อกับแม่เราซื้อให้เธอคืนเรามาได้ไหม ไม่ได้ บ้านของฉัน ของในบ้านต้องเป็นของฉันให้หมด กระโปรงก็ช่างของของ แต่นี่แม่เราซื้อให้นะ คุณพ่อดูสิ เป็นคนใช้ไปเลย พ่อออกไปหาคุณย่าก่อน ตามมาสิ ฉันบอกให้แกตามมานี่ เดี๋ยวบอกพ่อนะ บอกย่าแกได้แหละ รีบวิ่งเร็วๆสิ ชุดนี้อวดคุณย่าก็แล้วกันสวยๆตามมาสิยายเงาะ มีขนมมี มีขนมเข่งตามมาสิ ฉันชื่อขนมเข่ง ยายขนมคุณย่าหนูมาแล้ว ชุดว่ายน้ำสวยชุดไข่อะของหนูค่ะ เดี๋ยวนะชุดนี้คือชุดเรานะ ไม่ได้ชุดฉันย่าฉันซื้อมา โอเค คุณย่าคะมืดแล้วนี่นา รีบไปนอนเถอะรีบไปดู โอเคป้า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 ละครเนี่ยย่าจะให้ ไอ้บามันไม่ได้นอนกับหนูนอนแล้วค่ะยายเงาะมันเป็น ไอ้ โอ้ยละครสนุกจังเลยนะหลาน มองตรงหน้าต่างก็แล้วกันฉันต้องนอนไหนเนี่ย เอิมคุณย่าคะหนูขอไปนอนก่อนนะคะเออได้เลยลูกได้เลยจ้ะลูก อ่ะได้เลย ห้องนี้คือห้องใครแน่เนี่ย นอน คุณคุณป้าอะไรเรียกทำไม หนูต้องนอนไหนนอนข้างนอกไปให้ยุงกัดไปเลย หนูจะนอนกับหมาเน่าๆของแก นอนไปแล้ว ข้างนอกก็ฝนตกเลยนะ ไม่ถูกเลยนะ โอ้คุณย่าไม่อยากนอนในห้องแล้วหนูกลัว ปล่อยคนจนนอนห้องน้ำดีกว่านะ ใช่นะคะคุณ เลยเลย ไม่ใช่เออไม่มีคนนอนด้วยเหรอ พ่อแม่ไม่รัก พ่อแม่จะมันตายไปแล้วนะ อืม นอนไปเลยฝนตกก็ฝนตก ฝนตกมากเลยนะไม่ชอบอยู่ในนี้ ไม่อยากให้อยู่มันฝนตก ฟ้าก็ผ่าแรงฝนก็ตกฝนตกหนักมาก ไปกันเถอะคุณย่าไม่อยากบ้านหลังนี้บ๊ายบาย